เพิงเพดีเล้วจะมีอตชเิรนไปพด์ไปมาเชอเนี่ยลออยไปอดรถสักะยตไปรถไปโม่โลดโคตรโคตหล้โคแล้วเย

ท่านสบายดีเอฟซีทุกท่านที่ติดตามแล้วครมสบายดีตอดเสาเมเนกาตอเสาเมนนกาเฮาสีได้ไปหาเฮดวีลมก่อนทุกคนเลยแก่หินที่เฮดโคจมบ้านเฮาในกายังมีทันแลลวอยู่เมเนกาเพนแตงคุ้มแต่ละคุ้มแต่ละโนยแต่ละโนยนะไปหดหินมาเซอร์อีล้ะกัพาเดียวไปเฮดอันเทปูนเทเพอร์เซอร์ตอนนี้กาได้ประมาณเท่าเลย สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแหลเะเฮากระชีได้ไปหดดินมาเซอร์ก่อนมันนี้นะเฮากะชีไปไปตามโซนในคุ้มแล้วก็ไปเอารถไปแก้หินไปไปติดตามเบิ่งเดียวท้องฟ้ากัมืดพดน้นนะมันนี้นะโอ้มันนี้ก็ท้องฟ้านี่มืดพดน้นในทุกคนในมันนี้ได้พูดนะโอ้โตุ๊กกระดินมาเมา้วดดละ่ละย่างแล้ว รถไปเยยงยเงยไปหดดินนะเมื่อไรทุกคนเลยรถไทยนะเสื้อรถไทยไปหดดินได้จะขัน้นรถจสามขั้นละมอต้นได้จะขั้นละสามขั้นงานอขอเงินแล้วพี่กันเช้าวี <laughs> รถถ่ายไป5้าั้นรถคุมเบิเร์เบารถถ่าย4ี่ห้าขั้นบ้านพอนี่หลายคนแก่จริง่นะรถคุมเฮาก็ได้5้ขั้นรถถ่าย ืันนี้ประมาณได้สองเที่ยวเท่านั้นแหละตดแรงตดเช้านี่ตดแรงยี้ถ้าผลพิทุก็จะได้หุ่นตออีกผูมอพลนะทุกคนเลยต้องใช้ผลพิทตกืันนี้นะกันได้บ้าง ขึ้นเมาหาเบิกแถวนี่ซิม,มีบอกรอเบิกก่อนชิดินนะโมนายจ้จกอนละโมเพิ่งลืละอยู่น<ม>ีโอ<ม>้ยเพราะจัดวันในหนาเมนกู้นากหน้ายอมจัดัน มีมีหินเนาะอยู่พ่กเนาะลำเลยนะแล้กหินก็นม,นมีอยู่พหลายหาไงเนีเอาเออก็บเอาก้อดเด็กอนน้อยแถวนี้แหละทุกคนเลยมันจะมืดเลยเอาหลายรอบเลยนี่ควอนี่ก็ได้อยู่หามขึ้นรถพวกข้าคูดเอาผูดเซล หากเก็บอ,อก้อนในก้อนน้อ,นนอยแถวนี้แหละทองฟ้ากับมืดผงคุ้มอยู่นี่ไายแดมบีแดดหอนเอาคือไรไงไหนไปขอนอยู่ยดีตัวนี้ ตั้งตั้งขวานี้แหละอีกงานเอาตัวนี้มาชนนี้ก่อนจ้ะชำเลยลยเด็กวันฮะตั้งตัวนี้ขึ้นนี่ไปเลยยีบมันก่อ็ไม่เล่นแล้วพี่ย็บก็ไ่ขึ้นแล้วน่ะนึกชับลึกนึกชับชับ เี่พีงพี่พี่พีี่พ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 เ่พี่้ี่พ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 ี้มี่พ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 ี่อี่ี่พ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 ีี่พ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 ี่ี่ ไปมาดิดีดีดีด้วยานทำลายพื้นเลยมาพี่บาทยามาพี่กองนะ้องมมึงนะมาพี่ไม่ไดีอดีลยเยียมลายพื้นดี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 ทำเพื่อไรนักจัดทรัพยอทรัพย์ซ็ปเป็นเซ็เป็บ เย็ยบเย็ยบคาอะไรเย็ยยบโอ้รถแห่งองยุวิญาตเนาะข้าั๊มก้อนใหญ่อะไรบ้านนี้ปา,าตัว,ด,ตวดูกับบาลตีงวะตีงวะ น no ึ่งชกซับมาให้เอาก่ตังคือี่อนเอาผ้าที่ไปมงิือผ้าผ้าที่ไปแล้วก็ผ้าที่มาอีกจะนน้อยกัปั๊บกูโลปั๊บกปั๊บเฮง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 พอดีเลยชนมี

เดับไปเดับไปพ่อเรวมัดเอาเป็นอะไรเธอนาจะเมื่อบาดดิพันี่กระกรนึ่งใหญ่กว่ามู nhanh xám khăn uu nơi này được một lần lột nát mời lùng nhá โอ้แล้วเออเลยเลยทํามึงนี้เลยเเฮ็ดสรถคันเลวีไฟรถนี่นะนกอ จะเพิ่มพีดีไปเลยแล้วอเอาโห่บุคลีดเกิดเบรกโลดมายังดีตาร์ถบีแตะทุกคนเลยมันเบรกเบรกดีอยู่เอาพรว่ามันขึ้นเอาพุ่นแล้วมันพูมันลุ่งคอยแล้วมันชิยะมันเชื่อนักมาอยู่ที่มีตะก้อนน้อยแบบนี้พอดีโจ,โจ,โจ,โจโม่าโจมเอาโอ้โห ก็เนี่ยแล เขาเอิละระบานไปสวัรค์สวัสดี <c oughs> เขาบอาเต็มละรักมาเลยวิดบ,บอ่อขัดนะวิดบ,บุตโอ้แห้งเลในกลุ่มบระตนรถผัดเกียดเป็นนี่ยังไมเต็มอยู่มาเอาอีดอนนี่ ไปดอกมามาอีบ่ต้นเออมาเอากระทำเลอ้ยงด้ไปอือแล้วลก็หุ่นลูกเข้ามื่อพาไปจุนหายดูอะไรจะปวตกมืดป่น อะไรทุกคนเลยฮะมูงกะโง่ยืดกินมันต่้มโพดอยู่หน้าก็ต่้มฮะมูงนี่นี่ตัวนี้ได้เอาขำไม้มาขำไว้ตัวนี้มูงไข่ตัวนี้นะดกเลยปีนี้นะโอ้แล้วไปเบิ่งมวกปางชุกทุกคนเลยพวปางชุกยามนี่นะ แต่เบิงมักปากชุบก่อนเขาจาเอาเมื่อเรไปเจอท,ทุกคนเลยอยู่ต้นหน้าพี่เฮาไม่ได้มากว้างชุบดีถึงพอดึกแดงอย่างนี้เลยเป็นยูบิดกปปะเลือกปีนี้นะพอดีโอ้ เอาพยาักต,ตูกอ่มันตกกู๊กอย่มันเตะทุกคนเลยูเอาขึ้นเสลาออกไปนี่ า่าบักปาดทุกตุกม,ม,มันลำเตะมะมันใส่ใคือมึงมูงนี่ทุกคนเดยมักดิบนี่กินชมแซบ ตัวนี้มกมกปางมันจะสมนเนี่ยมีหวานถือว่าได้หลายตึ้นถัดชุกหลายนะชูงนี้นะเสลาแล้วมาดิบลุน มันก็ไปได้เยอนะไปเถอะได้ขึ้นได้อยู่เฉยแต่มันท่านซุกหลายมาดิบก็เห็นหลายอยู่มาคืองเนี่เยเขาได้ไปหากินก่อนพูดเลยพลัดไปงมปลาอยู่หายไปไหนะมันปลาก่อนใจกว่นะเขาเห็นน้ำแหงแ้งละปลาอยู่กูดไปนี่เขาชี้แยเอา เพยา,ายามโกต้ต่อบคนได้ไมันสิมารก์กูณแต่โดนแ้งพยายามคนใดกินต่อทงนี่สิมาลายนีงก่น พอขึ้นอุ่มนี่นกระเทือมนี่น กำลังยินลงหยาบโกนทุ้คนจังยจะมาไล่เลยช้ยยูอุ้มนี่ชูเชนูพุกนูพุกกับพุกพ่อนนี่แหละพุกขนาดเลยเดี๋ยวนี้ชดใส่นูพุกทางมันเก่งาะเลยอยู่ใน lại like đi hạt nhân tôi cô đây dạp cồn coi <laughs> <laughs>

เอากระตือว่าได้พอกินจับนี้นะได้มาน้ามื่อเลิศแล้วก็ยามกินโกนตอวได้ลายเติบป่วยชุดยอดเลยไก่อนลุ่มก็แห้งแห้งแบนนี้นะ มนนี่จะได้เมนูแกงปลา,าปลาปลาซ้มนะทุกคนเอ้ยตัวงูใหญ่เลยชับนี้แหละประดูกก็ได้ตัวหนึง่งปลากรดก็มีเลยปลากรดก็ตัวโบง่า่ปะไดอยู่ผู้โอ้ตัวใหญ่เลย วันนี้มาแกงปลาทุกคนด้งเลยไปหดดินกะไม่ได้ไปซงซี่น้ำข่าวซ้ำมาหากินปลาตะนามาจุดโซน hộp mà tụi quân này tầm cái thêm tầm hồ chí khơ sơ hồ phạc sơ năm mốc mò lưu vợ ú ào hào cả này กกระทิมผู้พัดโอ้บรรยากาศกระลมแห้งกันนะเลยทุกคนเลยไปด้วย บาทหนึ่งวันนั่งยากลนเลยคือมันพดขึ้นมาแล้วก็สุกเองมันเลยเได้ปุโอปาปามีหน่อยสุกถั่วปลาสุกเลยถัวเดิเลยสลั่วเลยก็ก็กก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  ตากแกงกิจเ้าบัานโอปปาปลาตกคักนาลเลยมามาทุกคนกินข้าวข้าวถิง่งวันนี้นะ ทุกคนคันเด้อ เขาน้ำอิม่มเลยทุกคนเลยมันนี้มาหน้าไปหุ่นดินมาเข้าตะหน้ามื่อนี้นะหุ่นหินไปเฮดโคซี่ผู้ละเขาก็จะได้มาไปทำข้าวตอนเช้าตอนแรกได้มาให้มาหน้ามาหายอยู่หากินมาจุดศูนย์เนี่ยมันนี่จะพุตรมันนั้นมากะยามกนูนทุกคนเลยงเมาเนี่ยงมก็ได้ประเค็งสามตัว ยับโค้นละมานแน่ประดุกละกาปลาเสริมหลายตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำกินมระการสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพลงนีนค้คลิปน้าขอเดี๋ยวไม่ขอบใจพี่ติ่ตามนะครับชม